สบายดีมื้อนี้สาวหงกะสิพาไปเอาพื้นเนาะตอนนี้กะกำลังพากันย่างมาได้ครึ่งทางเลยเนาะหม่องสิไปเอาพื้นกะไกลเติบเนาะปู้นไปอ่าต้องข้ามป่าไปอีกไกลเติบเนาะข้ามป่าไปแล้วก็จังสิพ้อเส้นทางใหญ่แล้วก็ข้ามเส้นทางใหญ่นั้นไปอีกก็จังสิอ่าฮอดบ่อนเอาพื้นเนาะนี่ก็คืออุปกรณ์ที่สาวหงสิเอาพื้นเนาะก็คือผ้าเนาะไว้ไปพันแล้วก็นี่คือเสือกเสือกสิไปมัดมัดแล้วก็หาบเนาะมัดแล้วก็หาบพื้นมาตอนนี้สาวหงกะกำลังย่างไกลเติบเนาะเพื่อสิฮอดเนาะตอนนี้สาวหงกะมาฮอดฮอดฮอดทางใหญ่เลยเนาะแต่ว่ายังบ่ทันละไปเลาะหาพื้นเพราะว่าหาพื้นเฮาก็สิได้เลาะเลาะจั่งใดเนาะเลาะไปเลาะเข้าป่าพู้นเนาะแต่ว่าสิไปหาเก็บเอาแบบไม้น้อยๆหั้นนะไม้ที่เขาเจ้าหานไว้แล้วเลาะเข้าไปในป่าพู้นเนาะตอนนี้สาวหงก็มาฮอดป่าเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็สิพาไปเลาะ ไปกันเลย สาวหงกะมาพ้อพื้นแล้วเนาะพื้นงาน้อยๆที่เขาเจ้าเขาเจ้าห่านเนาะเขาเจ้าห่านแล้วเขาเจ้าเอาต้นใหญ่ไปลงเตาแล้วก็งาน้อยมันเขาเจ้าบ่เอาตอนนี้น้องต่างกะกำลังพันอยู่เนาะก็บ่ได้หลายดอกเนาะประมาณข้างละสิบ สิบกว่าอันแหละเนาะเพราะว่าก็บ่ได้หาบหลายมันหนักเพราะว่ามันก็ไกลบ้านแหน่เนาะตอนนี้สาวหงก็เลาะเข้ามาเลิกเติบต้องใส่ผ้าพันเอาเนาะคันซั้นมันก็บ่ได้เพราะว่าโดนมันยาวตอนนี้น้องต่างกำลังพันอยู่เนาะแต่พื้นงานน้อยๆทางนั้นก็แม่นพื้นคือกันตอนนี้ก็อยู่ในป่าเนาะกะบ่ไกลทางใหญ่ปานใดแต่ว่ามันไกลกับบ้านสาวหงซื่อๆเพราะว่าต้องข้ามป่ามาไกลเติบเนาะตอนนี้สาวหงก็อันนี้มันเป็นป่าอีกที่สองป่าที่สาวหงข้ามมานั้นก่อนหน้านั้นเป็นป่าอีกป่าหนึ่งเนาะตอนนี้เป็นป่าที่สองพันพื้นแล้วเนาะพันพื้นกองแล้วแล้วสาวหงก็สิแต่งหาบบัดนี้เนาะตอนนี้ก็เก็บมาโฮมกันแล้วหลายๆเติบแล้วเนาะพอหาบแล้วอ่าตัวน้อยๆมันสาวหงก็สิเอาใส่กระสอบเนาะตัวใหญ่ก็สิแต่งเป็นหาบเดี๋ยวสาวหงสิแต่งหาบเนาะบัดนี้ตอนนี้สาวหงก็สิเฮ็ดหาบเนาะบัดนี้เฮ็ดเป็นจั่งซี้เนาะวางใส่วางใส่แล้วก็ไว้วางเสือกค่อยๆหยอกมาเพราะว่ายางมาหลายสิเฮ็ดมาเป็นกระโตงจั่งซี้เนาะเป็นกระโตงแล้วก็เอาพื้นมาวางใส่ เฮ็ดให้มันเป็นโต แล้วก็ใส่พื้นได้เนาะ ตอนนี้ก็บ่ได้ใส่หลายเนาะตอนนี้สาวหงก็ สิผูกเนาะค่ะ จะมาร้อย เอาสิผูกประมาณจะผูก ก็สิผูกเป็น กระตองแบบนี้เนาะแล้วก็ ออกอีกเนาะ แล้วก็อีกเบื้องหนึ่งเนาะเป็นกระตองสิแล้วก็หาบเอาบัดนี้ ใส่ไม้คานหาบเอา ได้แล้วข้างหนึ่งเนาะยังอีกข้าง หาบเอา อืมนะ เก่ง ตอนนี้กะ สาวหงกะพ่อหาบไปนอนแล้วก็สิเมื่อบาดนี้เพื่อสิฮอดเฮือน หลาย ตอนนี้สาวหงกะออกมาฮอดทางใหญ่เลยเนาะแล้วก็สิเมื่อพูน ค่อยๆไปก่อนนะ นี่กะ เพื่อ เพื่อสิฮอดบ้านเนาะสาวหงกะเมื่อยพอดี คลิปนี้กะจบเพียงเท่านี้เนาะฝากติดตามคลิปต่อไปแล้วกดไลค์กดแชร์สาวหงนำเด้อบ๊ายบาย